ບໍ່.
ຮະ?
ບໍ່.
ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ເອົາ ປະລຸງ ສະບายดีเบิดสุหม่องสุบ่อน สบายดีเบิดสุผู้สุคน สบายดียามเช้าพี่น้อง คลิปนี้เฮาก็สิพาพี่พาน้องมาเปิดธุรกิจมืดอีกแล้ว เก็บถ่านพี่น้อง
เก็บมืดให้
แซ่บเด้อบ่แบบนี้
ออก ออก ออกล่ะ ออก ออก เอาใส่ดีๆ ติแหละ
มัน
เปื้อน
บ่
โอ้ แม่บอกให้ได้
ดำจึ่งขึ่ง
ดำจึ่งขึ่ง
มื้อนี้มาเก็บถ่าน
มาเก็บถ่าน อันยาวมันก็เคาะ
เก็บไปดังไฟ
เก็บไปดังไฟ เก็บนะแม่เจ้าก็ได้ เอาใส่เลยลูก เอาใส่ลูก
ขนมของบ่ดีจ้ะ
ใส่ดีๆ มันสิได้จักโดน ใส่กะโหลงกะเหลง
ใส่มาแล้ว ลง ลง
หัก
มือดำ มือดำมือเดียว
อย่าเฮ็ดอันยาว อย่าเฮ็ดอันยาว ถ้าเคาะซะก่อน ขอให้มันสั้นซะก่อน ไปเอาไม้พู้นมา มันยาวโพด มึงดูใส่ถ่านน้อยเดียวหนึ่ง ในน้อยเดียวหนึ่งเต็มกระสอบเลย ของกู อันนั้นเลย
เก็บถ่านให้มันแล้ว
เอาเก็บ เก็บ
เก็บ นี่ถ่าน ถ่านน้อย นี่
ดูว่าปีได้ถ่านใหญ่ ปีได้ถ่านใหญ่
โอ้ย ถ่านใหญ่ โอ้ my god.
โอ้ my god เอามานะมา เอาไม้ค้อนมา เอาไม้ค้อนมา อีแม่สิทุบให้นี่
ไปหา ไม้ค้อนเด้อ
เป็นเดี๋ยวถ่านนะกิ้วเลยเนาะ
มันไหม้อีบ่
ไม้กอก
ไม้กอก
ได้เซยอันนี้เนาะ อันนี้นะ เอาไปไว้
ถ่านดำ ถ่านดำพี่นะ
นี่กระสอบนี่ เอาตัวน้อยๆ ใส่ก่อน
โอ้ โทรศัพท์พี่น้อง ชอบ โอ้ เดี๋ยวนี้จำ
เก็บเอาตัวน้อยนะฮะ ใส่ก่อน
เอา
ไม่ได้ได้ดอก เข้ามารอบนี้นะ
เพิ่นเอาบ่เต็มเตาคักซะบ่
มันไหม้ มันไหม้ อย่าทิ้งลง บอกนะ เอาอันน้อย
ยำออกบักหลาย ยำออกไปเอาไม้ค้อนมา ผู้ไปเอาไม้ตัวแข็งๆ ผู้มา ตัวไม้ ไม้ตัวอยู่หลุม ผู้ไปเอามา ไปไว้ กระสอบ ตัวแบบเหลืองๆ เนี่ยนี่ ตัวในโอ่งบักหลาย
เอาบ่ได้เอากระสอบสีเขียวมา เลย เอากระสอบสีเขียว รถไฟ
มาเวสีไอ้ปอเป๊ะ
มันฝนสิตกบ่มื้อ บรรยากาศมืดครึ้ม
ฝนตกเฮ็ดแนวใดถ่าน
ห่วย กะฟ้าวเก็บ กะเมือเมี้ยนเฮือนพุ้นแหล้วเฮ้ย สิเฮ็ดแนวใด ยังหลายเติบอยู่ลอย ออกมาซะก่อน
น้ำยังแม่
2 นาที
แม่เอ๋ย แม่เอ๋ย จะไปอยากจะไปอยากลูกก็จะทำมือหัก ลูกเอ๋ย แม่เฮ็ดเวียกนำบ่ได้ มือหัก ลูกเอ๋ย แม่เฮ็ดเวียกนำบ่ได้
ลูกเอ้ย แม่เฮ็ดเวียกบ่ได้ ก็ได้ว่าแม่เอ้ย ลูกเฮ็ดเวียกบ่ได้
แม่เฮ็ดเวียกบ่ได้ ลูกเฮ็ดเวียกบ่ ลูกเอ๋ย แม่เฮ็ดเวียกนำบ่ได้ ลูกนั่นเด็ดนำมือหัก ลูกเอ๋ย แม่เฮ็ดเวียกนำบ่ได้ แม่นั่นเด็ดนำมือหัก ลูกเอ๋ย แม่เฮ็ดเวียกนำบ่ได้ ลูกนั่นเด็ด แม่นั่นเด็ดนำมือหัก
ได้เวียกหยังก็เบิด
แต่ว่า
เว้าหยัง แม่บ่รู้ว่า
แม่ แม่ แม่ก็เอา
เบิดแล้วนะ สอบปูนในหม้องกระตา
แม่เอ๋ย เจ้าเก็บเวียกนำบ่ได้ ลูกเก็บเวียกนำมือ
หัก
แม่ แม่
มีแต่กระสอบอันนี้ขาด
แม่
สอบปูนก็สิเหลืออยู่โต
อ้าว บ่ก็เป็นเด็กน้อย ผ้าอุ้มน้อย ฮัลโหล
บักหล้าเฮ็ดอีหยังเวียกบักหล้า
นึ่งข้าว เฮ็ดล้างถ้วย
โอ้
เฮ็ดเวียกหนักแท้
ก็เฮ็ดเวียก นึ่งข้าว ล้างถ้วย แต่ว่านึ่งข้าว ตื่นมาล้างถ้วย มาพอจะลุก ไป